ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่ 22 นะครับ สิงหาคม 2563 นะครับ วันนี้นะครับ เรา เป็นวันเสาร์นะครับไปรษณีย์จะ เปิดครึ่งวันนะครับ เราต้องรีบนะครับออกไปส่งสมุนไพรให้ลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สั่งซื้อสมุนไพรของเราได้นะครับ มีอาการยังไงโทรมานะครับเล่านะครับประสบการณ์ก็คือว่ามีอาการยังไงนะครับ 1 2 นะครับ เป็นโรคอะไรนะครับ 3 เป็นมานานแค่ไหนเป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เคยรักษาที่ไหนมาบ้างนะครับ แล้ว ผู้ป่วยมีอายุเท่าไหร่นะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ และวันนี้เราจะนำเสนอสมุนไพรนะครับ ช่วยเกี่ยวกับรักษาอาการมดลูกหย่อนนะครับแล้วก็ตกขาวริดสีดวงนะครับ มดลูกไม่กระชับ มดลูกไม่เข้าอู่ น้ำเหลืองเสีย ความดันสูง มะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ แล้วก็พวกสตรีผู้ชายวัยทอง แล้วก็ตัวนี้ช่วยปรับสภาพมดลูกนะครับให้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอด เพราะจะช่วยขับน้ำคาวปลาและช่วย ชักมดลูกนะครับ ให้เข้าอู่นะครับ แล้วก็ ดีมากสำหรับลูกค้าที่ตกขาวมีกลิ่นแล้วก็ปวดท้องน้อยนะครับ แล้วก็ ปวดประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ ตัวนี้ทานแล้วดีมากนะครับ พวกริดสีดวงไส้เลื่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับ ตัวนี้เราขายอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนเงินนะครับ ชุดละ 950 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ และก็วันนี้นะครับเรามีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ รากปลาไหลเผือกนะครับ นี่นะครับเรามีทั้งแบบแคปซูลนะครับ มีแบบแคปซูลนะครับ วันนี้ส่งให้ลูกค้า 500 แคปซูล แล้วก็แบบสับนะครับ แบบสับด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีแบบผงให้ลูกค้า เลือกนะครับว่าท่านใดจะสะดวกทานแบบไหนครับ แล้วแต่เพราะว่าสรรพคุณเหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งบางคนนะครับ เขาอยาก ทานง่ายๆ ไม่สะดวกเพราะว่าอยู่ออฟฟิศก็เลยไม่สะดวกต้มนะครับ ก็สะดวกทานแบบแคปซูล นะครับ ตัวรากปลาไหลเผือกนะครับ หลักๆแล้วก็ช่วยเสริมสมรรถภาพนะครับทางเพศแล้วก็พวกเกาต์ปวดเอวปวดหลัง ความดันเบาหวานลดไขมันในเส้นเลือดได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นยาชูกำลัง แล้วก็ช่วยบำรุงสเปิร์มนะครับ ได้อย่างดีพวกไข้มาลาเรียนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อนะครับเข้ามาได้นะครับ ที่ 084749นะครับ2667นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไลฟ์สดของเรานะครับเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามทางช่อง YouTube นะครับช่องสมุนไพรของเราได้นะครับอย่าลืมนะครับ เรารีบรักษาสุขภาพตอนนี้นะครับดีกว่าเราปล่อยไว้นะครับอาการก็จะลุกลามบานปลายขึ้นทุกทีนะครับเพราะว่าเงินทองของนอกกายไม่ตายก็หาได้นะครับแต่ว่าสุขภาพที่ดีนะครับหรือโรคต่างๆที่อยากจะหายไปนะครับก็ ยากนะครับถ้าเราไม่รักษานะครับรีบตัดสินใจนะครับก่อนที่อะไรอะไรจะลุกลามไปมากกว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโทรเลยนะครับสนใจนะครับที่ 0847492667 นะครับหรือท่านใดไม่สะดวกโทรมาก็ให้แอดไลน์ที่ ID นะครับ 0847492667 นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตไปส่งสมุนไพรให้ลูกค้าก่อนนะครับพ่อค้าอยู่ไหนพ่อค้าอยู่ปะดังเบซานะครับอยู่ปะดังเบซาสามารถนัดรับได้นะครับที่ปะดังนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่ง EMS นะครับถ้าเก็บปลายทางย้ำนะครับถ้าเก็บปลายทางส่ง EMS ส่งด่วนไปรษณีย์นะครับภาคใต้นะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับส่งวันนี้วันจันทร์ได้รับนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์ปนปิดนะครับคือพูดง่ายๆว่า1วันทำการนะครับส่วนต่างจังหวัดก็คือ ภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็3วันทำการส่วนภาคใต้ด้วยการสามารถนัดรับได้ที่ปะดังเบซาได้ทุกที่นะครับตรงไหนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ